คุณผู้ชมค่ะเรามาถึงตรงนี้ค่ะเรามาอยู่กับพี่สาวแสนสวยอีกหนึ่งคนนะคะดีกรีดารานักแสดงอีกเช่นเดียวกันนะคะต้อนรับพี่เมจิคัดกิ่งรักค่ะ
นามสกุลอะไร
อะไรคะ
คิกคิกสารนัง
โอ้โห งั้นให้พี่แนะนำตัวอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะเมจินะคะค่ะกิ่งและคิกคิกสารนังค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่เมจิจะพาเราไปชม
นี่ค่ะสถานที่ผลิตยาดมตราโบว์แดงนะคะซึ่งในนี้ก็จะเป็นแบบที่แพ็คเลยที่ผลิตสินค้าหลายตัวเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูโซนด้านในที่นี่แต่ละห้องก็จะแบ่งเป็นห้องๆว่าห้องแพ็คห้องผลิตห้องบรรจุอยู่ในนี้เลยค่ะ
เราเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลย
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในโซนผลิตนะคะเราต้องมีเสื้อกาวเนาะก่อนมีหมวกด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องผลิตกันซึ่งในแต่ละห้องก็จะแบบ แตกต่างกันไปเนาะไปดูกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะนี่ก็เป็นเรียกว่าห้องวัตถุดิบนั่นแหละ อันนี้เป็นห้องบดวัตถุดิบนะคะนี่
นี่สินค้าอันนี้ค่ะ ชอบมาก
ใช่ก็เป็นสินค้าอันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำว้ากล้วยน้ำว้านะคะเป็นผงน้ำว้าดิบนั่นแหละค่ะก็สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดนะคะ
ใช่
นี่ค่ะ ก็ในห้องวันนี้ที่ปฏิบัติการก็ยังมีไม่กี่ห้องเนาะวันนี้ก็อันนี้เป็นห้อง
เพราะว่าแต่ละวันเราจะสลับสับเปลี่ยนกันไป
สลับสับเปลี่ยนกันทำไม่เหมือนกันอันนี้เป็นห้องบรรจุยาเป็นยาดมแดงนะคะเป็นสูตร2สูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นยาดมแดงก่อนอันนี้เป็นยาดมเขียว
เดี๋ยวเป็นสูตรสอง
สูตร2ก็จะหอมสดชื่นกลิ่นพิมเสนกระบูนอะไรแบบนี้ค่ะ แตกต่างกันแตกต่างกับตัวแรกห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องบรรจุยาอันนี้ก็จะแบบ กลิ่นแบบว่าเสียบๆตานิดนึงนะเพราะว่าเป็นสมุนไพรสูงมากเนี่ยค่ะอันนี้กำลังบรรจุสมุนไพรของยาดมแดงอยู่นะคะ
สูตรสอง
เนี่ยค่ะ ก็กำลังจะ บรรจุสมุนไพรลงในเขาเรียกว่าผ้าขาวบางเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยัดอยู่ในกระปุกสีแดงเพื่อไม่ให้ผงเนี่ย กระเด็นออกมามากนะคะ เวลาหอมหรือว่าดมอะไรเงี้ยนะก็สดชื่นแก้วิงเวียนศีรษะได้คัดจมูกที่เป็นแบบ จะเป็นหวัดอ่อนๆเนี้ยช่วยได้นะคะ พกได้ง่ายนะสีสวยด้วยนะ บรรจุภัณฑ์ใหม่นะคะเป็นสีแดงนะคะก็จะบอกว่าสีนี่คือแค่สียังไม่ดมก็สดชื่นแล้วนะเป็นสีมงคลนะคะก็เป็นของชำร่วยเป็นของฝากนะคะได้เลย
คือต้องบอกว่าแต่ละวันเราจะผลิตสินค้าสลับสับเปลี่ยนกันไป
ใช่วันนี้เป็นในเรื่องของยาดมนะคะแล้วก็กับ กล้วยน้ำว้าดิบนะคะอันนั้นก็มี2สินค้าวันนี้ก็ทั้งแพ็คทั้งบรรจุทั้งซีลทั้ง ใช้ลมร้อนเพื่อจะทำให้พลาสติกเนี่ยคือซีลอยู่กับแพ็กเกจได้แบบดีอะไรเงี้ยค่ะก็เรียกว่าวันนี้ก็เป็น2สินค้าในวันถัดไปก็เปลี่ยนสินค้าเป็นบรรจุอาจจะเป็นกล่องเป็นอื่นๆอาจจะเป็นแคปซูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชม เชื่อแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตราโบแดงมีส่วนผสมจากสมุนไพรแท้จริงๆ ห้องเก็บวัตถุดิบอัดแน่นด้วยสมุนไพร ซึ่งสมุนไพรบางตัวก็ได้คัดสรรมาอย่างดี มีสูตรลับเฉพาะ ทำให้ลูกค้าติดใจผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรตราโบแดง ขายดิบขายดี ซื้อไปใช้เอง หรือเป็นของฝากก็ดีมากเลยค่ะ หลังจากที่เราไปบุกโรงงานสู่ขั้นตอนการผลิตมาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เมจิมีสินค้าดีๆมานำเสนอกับพวกเราค่ะ นั่นก็คือ
ยาประสะไพลค่ะ อันนี้นะคะก็เรียกว่าสำหรับ คุณผู้หญิงหลายๆท่านนะคะที่ประจำเดือนมาไม่เป็นปกตินะคะหรือว่าถึงรอบเดือนแล้วประจำเดือนไม่มาหรือมาน้อยหรือแบบมาเดือนเว้นเดือนเรียกว่ามาไม่สม่ำเสมอนั่นเองนะคะก็สามารถนะคะทานอันนี้เป็นชนิดแคปซูลเนาะก็สามารถทานตัวนี้ค่ะช่วยปรับฮอร์โมน ปรับประจำเดือนของเราให้มาตรงรอบเดือนทุกเดือนได้นะคะหรือว่าคุณแม่หลังคลอดนะคะก็สามารถช่วยในเรื่องขับน้ำขับปลาได้และที่สำคัญเลยนะคะ ในระหว่างก่อนมีประจำเดือนเนาะมันจะจุกเสียดนิดนึงผู้หญิงอ่ะ
อืม
ก็ช่วยได้
อืมโอ้โหสรรพคุณแน่นขนาดนี้หนึ่งกล่องมียังไงคะ
10 ค่ะ1กล่องเนี้ยค่ะจะมี10แคปซูลนะคะพกพาง่ายอย่างนี้
อืมโอ้
ได้หมดสำหรับพกพาได้ด้วยนะคะก็อันนี้เป็นชนิดแคปซูลแบบทำแพ็กเกจใหม่ละเราก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำจากน้ำนี่แหละค่ะมาสกัดเป็นแคปซูล
ที่สำคัญหาซื้อง่ายด้วย
ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่พี่เมจิเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์เรียกว่าเป็นตัวแทนสำหรับคุณผู้หญิงหลายท่านนะคะที่มีปัญหาเรื่องตรงนี้จริงๆเราก็มีกลุ่มลูกค้าหลายคนที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องการปวดท้องเนาะประจำเดือนอะไรเงี้ยเรามันอาจจะทรมานมันอาจจะรู้สึกแบบไม่สบายตัวอะไรเงี้ยลองดูได้นะคะเราก็หาซื้อได้ง่ายมากจริงๆนะคะ
อืม โอ้โห พี่เมจิมาการันตีขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องราวต่างๆที่พี่เมจิบอกก็หาซื้อได้นะคะสำหรับตัวยาตัวนี้นะคะ อ้าวคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะขออนุญาตมาบุกสำนักงานแล้วก็โรงงานผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรโบแดง ซึ่งจะขอมาพูดคุยกับผู้บริหารของที่นี่นะคะ เขาเป็นผู้บริหารตัวจริงเสียงจริง แต่เขามีฉายาว่าเจ๊โบแดงอะไรยังไงงงเหมือนกันค่ะ ตกลงเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นเจ๊เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเราเจอเขาแล้วขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงสวัสดีค่ะเฮียค่ะ สวัสดีเสี่ยจัวค่ะ สวัสดีเจ๊โบแดงค่ะ ช่วยทำท่าเจ๊โบแดงนิดนึง
อะไรคะ
นี่ <laughs> อันนี้คือชื่อเจ๊โบแดงก็มาจากเจ๊ใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะ
<laughs> นี่แหละค่ะถ้าใครที่เห็นในละครทางช่อง7นะคะ นี่ก็คือเซียจั่วนะคะ เจ้าของโรงงานผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรตาโบแดงค่ะ
จ้า
วันนี้ทราบข่าวว่าเฮียจะไม่ได้เป็นผู้แนะนำเองใช่ไหมคะ
ฮะเดี๋ยวจะให้ทายาทรุ่นแรกนะฮะ ก็เป็นคนแนะนำเกี่ยวกับโรงงานสมุนไพร ของสมานฉันท์ยาไทยและห้างขายยาห้องยาเภสัชนะฮะ ครับชื่อน้องทิวนรรัตน์ชวิวัฒน์
ฝากเลยใช่ไหมคะคนนี้
ครับฝากด้วยนะฮะ
ลูกชาย
ครับในอ้อมอกอ้อมใจหล่อมาก
โอ้โหเราไปพูดคุยกับน้องทิวกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงน้องทิวนั้นไปหาแม่น้องทิวนิดนึงนะคะ อันนี้เจ้าของใหญ่สุดตัวจริงเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะ สวัสดีค่ะนี่เป็นเจ๊ใหญ่ของเจ้าของโรงงานตาโบแดงเลยนะคะ ออกสื่อนิดนึง
อืม
ไม่เคยได้เห็นเจ๊เลยนะคะ อยู่แต่
อ๋อก็บริหารเฮียอยู่ไง
คนนี้แหละบริหารเฮียตัวจริงนะคะ
บริหารทั้งเฮียบริหารทั้งลูกบริหารคนทั้งโรงงานก็ฝากผลิตภัณฑ์ตาโบแดงตัวนะคะ ที่เห็นในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ จะได้อยู่กันนานๆ
ค่ะ
แล้วเราก็จะพยายามปรับปรุงคุณภาพ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค
ค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้เราไปหาน้องทิวกันนะคะ ไปพูดคุยกับน้องทิวค่ะ ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ น้องทิวนะคะ ที่เป็นลูกชายของเซียจั่วนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทิวนารรัตน์ชวิวัฒน์นะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการที่สมานฉันท์ยาไทยที่นี่นะครับหรือว่ายาสมุนไพรตาโบแดงครับ
เป็นผู้บริหารแล้วผู้รุ่นใหม่ไฟแรงเป็นยังไงบ้างอะคะกับการที่ได้มานั่งตรงนี้
บอกก่อนอื่นเลยนะครับว่า ก่อนหน้าเนี่ยตอนเราเด็กๆอ่ะ
อืม
ผมไม่เคยบอกใครเลยว่าบ้านเราทำ ยาสมุนไพรทำอะไรเพราะเรารู้สึกว่ามันน่าอาย
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบ
มันโบราณ
ไม่น่าภาคภูมิใจ
มันโบราณอะไรอย่างนี้
ใช่มันเป็น เราจะไม่บอกใครเลยเราแค่บอกว่าบ้านเราทำธุรกิจบ้านเราทำธุรกิจ แต่พอวันหนึ่งที่เราโตมาแล้วเรา ได้ทำงานแล้วเรารู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่คนเขาให้เกียรติเราที่เขานับถือเราหรือแม้แต่ ที่เราเรียนจบมาได้ที่เราโตมาได้อย่างทุกๆวันนี้ มันก็เป็นเพราะพวกยาดมยาอะไรเป็นรายได้หล่อเลี้ยงส่งเราเรียน ทำให้เรามีหน้ามีตาในสังคมมี การศึกษาที่ดีมีสังคมที่ดีมีเพื่อนที่ดี ทุกๆอย่าง ที่เรามีมาจากตรงนี้เราก็เลยต้องกลับมาช่วยพัฒนาต่อยอดแล้วก็สานต่อสิ่งที่เป็นธุรกิจของครอบครัวอย่างภาคภูมิใจครับ
อืมก็คือตอนนี้คุณพ่อไว้ใจให้เราทำงานตรงเนี้ยเราได้รับผิดชอบอะไรในส่วนไหนบ้างอะคะ
ก็หลักๆทิวจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการ marketing นะครับเพราะว่าเราจบ marketing
อืม
มาดู ให้มันเข้ากับออนไลน์สมัยใหม่
ครับ
โดยการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพื่อให้ยาสมุนไพรเนี่ยดูไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยมีวางจำหน่ายใน 7-Eleven ด้วยถ้าสินค้าเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ดีมากแล้วเนี่ย marketing เนี่ยมันจะทำให้ ถ้าเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยอย่างเช่นคนรุ่นใหม่ ต้องใช้สื่อออนไลน์เข้ามาช่วย อันนี้ก็จะเป็นบางเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ผมยัง ไม่ค่อยถนัดด้านนี้ผมก็ได้ใช้ความถนัดของเราเข้ามาช่วยสานต่อทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักยาสมุนไพรของเรามากขึ้นครับ
อ่า เริ่มจากตัวแรกที่นำเข้าไปที่เซเว่นเลยเรานำตัวไหนเข้าไปก่อนที่ไปเสนอ
ตัวแรกที่นำเข้าไปเลยนะครับจะเป็นตัวนี้ครับยาแก้ท้องเสีย
อืม
เป็นยาแก้ท้องเสียที่ทำจากสมุนไพร
อันเนี้ยคือแบบว่าวัยรุ่นติดใจเลย
ยาดมตาโบแดงนะครับอันนี้เป็นแบบ ตัวเอกของโรงงานเราเลย
เออ
ก็คือเป็นยาดมกระปุกสีเขียวทุกคนน่าจะคุ้นหน้าเป็นอย่างดี คือเป็นยาดมสมุนไพรที่เป็นกลิ่นสมุนไพร เกือบจะ 100% เลยสำหรับตัวนี้นะครับออกใหม่แล้วก็กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยก็คือยาดมตาบัวแดงสีแดงสูตร2นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ทำมาตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ชอบเย็นๆชอบกลิ่นแบบสดชื่นเรียกได้ว่า
เออ
อย่างตัวสีเขียวเนี่ยจะดมได้เรื่อยๆดมได้ทั้งวันแต่ตัวเนี้ยดมเข้าไปแล้วจะเฟรชสำหรับคนต้องการเติมพลังหรือคนที่เหนื่อยหรือคนที่ทำงาน จนหมดพลังตัวเนี้ยเรียกได้ว่าตื่นแน่นอนครับฝากสมุนไพรตาโบแดงด้วยนะครับทั้งยาดมยาแก้ท้องเสีย ยาแก้ปวดเมื่อยยาประสาทภัยนะครับแล้วก็ยาระบายที่มีพี่ทับทิมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็อยากจะให้คนไทยสนับสนุนสมุนไพรไทยนะครับและสมุนไพรไทยที่ กำลังได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ ยอมรับของตลาดมีคุณภาพ กินแล้วรักษาหายได้จริงหาซื้อได้ง่ายก็คือยาสมุนไพรตาโบแดงเข้าไปซื้อได้เลยครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ
ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม น้องทิว ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรง ที่นำพาให้วัยรุ่นเข้าถึงยาสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาไทยของบ้านเราได้มากขึ้น เก่งจริงๆค่ะ
หอมชื่นใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่แนนซี่ซาบซ่านำมาฝากทุกคนในวันนี้ยาดมสมุนไพรตาโบแดงมี2สูตรแล้วกระปุกสีเขียวกับกระปุกสีแดงนะคะหอมชื่นใจแน่นอนหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆยาดมสมุนไพรตาโบแดงที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีของช่อง YouTube Nancy on TV นะคะและสำหรับคลิปหน้าจะพาไปชมผลิตภัณฑ์ดีๆอันไหนก็คอยติดตามนะคะฝากกด Subscribe ช่อง YouTube Nancy on TV ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Nancy ซาบซ่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ